สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเราร้าน M AUTO CAR ครับ ร้านที่มีรถเก๋งขายเป็นจำนวนมากครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาเดินห้างเนาะแล้วก็มีรถเก๋งสภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ FC อีกหนึ่งคันด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เห็นหน้าตาก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัว Toyota Corolla Altis ครับคันนี้เป็นโฉมหน้าแบนแล้วนะครับ เป็นโฉมใหม่แล้วเนาะ ไม่ใช่โฉมหน้าหมูเนาะเป็นโฉมใหม่แล้วคันนี้ผมบอกเลยสีสันสวยงามมากๆ ใครที่หาอยู่ช้าอดแน่นอนครับ สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาไว้เลยคันนี้ผมขายอยู่เพียง 135,000 บาทเท่านั้นนะครับรถเป็นรถ บ้านแท้ๆพร้อมใช้งานเลยนะ ได้เป็นตัว 1.6G เลยครับ ได้เป็นตัว 1.6G นะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังหารถ ไว้ ให้ลูกให้หลาน ใช้ขับไปโรงเรียน ก็ได้หรือเดินทางไกลก็ได้นะครับคันนี้ได้เป็นแบรนด์ Toyota ด้วยนะครับ มาครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis ครับคันนี้เป็นปี 2008 ครับเป็นรถบ้าน แท้ๆนะครับไม่เคยเป็นแท็กซี่แต่อย่างใดทั้งสิ้นไม่เคยติดแก๊สครับหน้าหลังเดิมไม่เคยมีชนครับสีสันโดยรวมเต็มร้อยผมให้ 90% เลยเพราะว่าเจ้าของเดิมเคยเคลมประกันเคลมทำสีมาให้ใหม่รอบคันนะครับแต่เคลมนี้ไม่ได้เกิดจากการชนนะครับ เกิดจากการมีริ้วรอยรอบคันเขาจึงเคลมใหม่ก็เป็นที่น่าดีใจนะเพราะว่าเจ้าของใหม่ที่ซื้อไปจะได้ไม่ต้องนำไปทำอะไรทั้งสิ้นนะสีสันคันนี้ผมบอกเลย 90% ได้เป็นป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยไฟหน้าใสๆยางมิชลิน ครับ ไฟหน้าขาวใสมากครับคันนี้ได้เป็นป้ายทะเบียนกทมด้วยนะครับ ได้เป็นป้ายทะเบียนกทมด้วยเนาะได้เป็นยาง มิชลิน ดอกหนาๆพร้อมใช้งานอย่างนี้เลย คันนี้เป็น Altis 1.6 เป็นตัว G นะครับเป็นตัว G แล้วเนาะ ตัว G แล้วเนาะก็ มีชุดตรงแต่งมาให้ด้วยนะครับนี่มุมโครเมียมอะไรติดตั้งมาสวยงามเลย สีสันก็โอเคเลย รถได้หน้าหลังเดิมนะครับกระจก ทั้งหมดรอบคันยังเป็นกระจกเดิมแท้ติดรถนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับของเดิมแท้ติดรถจะมีโลโก้โตโยต้าอย่างนี้นะ อันนี้เป็นความรู้เลยนะครับขอโทษทีครับอาจจะไม่ค่อยเห็น โอเค นี่นะครับรถก็ยังไม่ได้ล้างมาสักเท่าไหร่นะครับ โลโก้โตโยต้า โลโก้โตโยต้า โลโก้โตโยต้านะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเวลาไปซื้อรถก็ลองหัดสังเกตดู กระจกของแท้เดิมติดรถจะมีโลโก้โตโยต้านะแต่ว่าบางคันที่เขาเปลี่ยนมาก็บางทีก็อาจจะแบบโดนเศษแก้วเศษหินเศษอะไรก็เป็นไปได้ครับไม่ได้เกิดจากการชนเสมอไปนะครับ โอเคครับรถสภาพโดยรวม เหลี่ยมสันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับได้เป็นตัว 1.6 ตัว G นะครับมาครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันครับ ด้านในภายในเป็นสีครีมนะครับภายในเป็นสีครีมอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ 100% เลยสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่เห็นชัดนะ ตกแต่งด้วยลายไม้เล็กๆน้อยๆแอร์เย็นมีเพลงฟังนะครับ อุปกรณ์ต่างๆสามารถใช้งานได้ครบหมดนะครับ โอเคครับด้านหลังก็ดูกว้างขวางดูกว้างขวางดูสะอาดสะอ้านนะครับมีพรมเช็ด เท้าอะไรมาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหลังก็ดูกว้างขวางนั่งสบายพอมานั่งในส่วนของตัวห้องด้านหลังก็ ดูสะอาดสะอ้านตามากนะครับคันนี้ดูสะอาดสะอ้านตาโอเคครับ สำหรับใครที่กลัวเรื่องการอัตราการกินน้ำมันนะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะ 1.6 ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะประหยัดน้ำมันก็ตกต่างจังหวัดก็ตกเฉลี่ยสัก 17-18 กิโลลิตรนะครับในเมืองก็อาจจะมี 14 นะครับอาจจะมี 14 โอเคครับ เราไปลองสตาร์ทรถเลยครับ รถสตาร์ทรถทีเดียวติดนะครับ รถไม่มีไฟใดๆขึ้นทั้งทีนะมีไฟบอกน้ำมันแล้วก็ไฟเปิดปิดประตูเท่านั้นนะครับรถคันนี้วิ่งเพียง 230,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แอร์เย็นนะครับกระจกเป็นกระจกพับแบบไฟฟ้าแล้วนะครับกระจกพับแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบหมดนะครับระบบเซ็นทรัลล็อกต่างๆ กระจกใช้งานได้ทั้งหมด4บานนะครับ เรียกได้ว่าเอาไปใช้เติมน้ำมันอย่างเดียวเท่านั้นโอเคครับ อุปกรณ์ต่างๆที่วางกงวางแก้วต่างๆแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมหน้าห้องเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องเดินนิ่งเรียบมากๆแล้วนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ โอเคครับ ดีผมมาคนเดียวเนาะก็อาจจะไม่มีคนช่วยเปิดอาจจะกล้องอาจจะตาลายนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพหน้าห้องเครื่องครับ สภาพหน้าห้องเครื่องดูสะอาดสะอ้านมากนะครับแผ่น ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมแท้ติดรถนะครับจะมีโลโก้ Toyota อย่างนี้นะ ลูกค้าก็จะใช้ โลโก้ปั๊ม Toyota สภาพห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่แห้งๆเลยนะเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาสภาพเดิมครับ ไม่มีชนหนัก คานหน้าสวยๆเลยครับคานหน้าสวยๆเลยเนาะสติ๊กเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบ แบตยังเป็นปี67อยู่นะครับ โอเคครับ จัดว่าสวยเลยนะ ทางห้องเครื่องคันนี้ มาครับลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ หลังจากที่เราได้เปิดฝากระโปรงดูครับเราก็มาตรวจสอบด้านหน้าเนาะสภาพ ไฟหน้าขาไม่มีหักนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยเลย แผ่นเพจต่างๆสติกเกอร์หม้อน้ำ หน้าห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากนะครับคันนี้ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมนะครับ ฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมแท้ติดรถนะครับมีโลโก้โตโยต้าด้านนี้นะให้พี่สังเกตโอเคครับ โลโก้โตโยต้าเครื่องที่หนึ่ง สภาพห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยมากนะถ้าใครดูเครื่องไม่เป็นพาพี่พาช่างมาตรวจสอบดูนะมาตรวจสอบดูครับ ว่าสภาพสวยไหมถ้าสวยก็โอเคผ่าน เนาะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน่อยนะครับ โอเคครับอาจจะลายตานิดนึงเนาะเพราะผมเดินทางมาคนเดียวครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ดูกว้างขวางมากครับ ด้านหลังดูกว้างขวางนะอาจจะจัดไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจัดให้ใหม่เนาะ โอเคครับ นี่นะครับ ยางเป็นยางเดิมแท้ติดรถนะครับไม่มีรอยเจาะอุดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะถ้ามีรอยจะ หลุมยางอะไหล่ไม่เคยพ่นสีแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะ นี่ครับรอยซิลิโคนสีเหลืองคือรอยจากโรงงานศูนย์โตโยต้านะ ไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนนะมีอาจจะมีเลอะสีเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีเลอะสีเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ก็สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าโอเค มาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับรถจอดอยู่ สมุทรปราการนะครับรถจอดอยู่สมุทรปราการนะครับ หากท่านใด ไม่สะดวกมาดูรถเองผมมีบริการจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับมีบริการจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ ครับโอเคครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถจอดอยู่สมุทรปราการเส้นศรีนครินทร์ครับต่างจังหวัดมีบริการส่งให้ทั่วประเทศนะครับหรือท่านใดที่สนใจติดต่อเบอร์โทร 0819142999 หรือเพจ M AUTO CAR นะครับ มาครับแต่เราไปลองขับกลับบ้านกัน โอเคครับ ตัวสีส้มๆเป็นไฟน้ำมันนะ เรามาเดินทางกันครับเอาจริงๆคันนี้ผมก็ลองขับทดลองขับมาแล้วดูนะช่วงลงช่วงล่างถือว่าโอเคเลย เครื่องวิ่งแน่นๆเลยนะครับอัตราการเร่งดีมากเหยียบพุ่งเหยียบพุ่งครับ ร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับไม่ได้เอาขึ้นสไลด์ไปนะ 600-700 โล800 โล 1,000 กิโลเราขับไปเองนะครับเพราะว่าเรามั่นใจว่าเครื่องของเราค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังหารถไว้ให้ลูกให้หลานใช้ขับไปโรงเรียนนะครับแล้วก็ผมแนะนำนะครับท่านใดที่ไม่เคยซื้อรถมือสองแนะนำให้เป็นแบรนด์ของ Toyota ก็จะดีกว่าครับเพราะว่าเรื่องอะไหล่ค่าซ่อมอะไรสวิตต่างๆค่อนข้างที่จะถูกครับ ค่อนข้างที่จะถูกครับ รถคันนี้นะครับขายอยู่ในราคา 135,000 บาทนะครับท่านจ่ายราคานี้ท่านได้ รถ Toyota Altis สวยๆสีสวยๆอย่างนี้ไปขับท่านได้ รถกลับบ้านไว้ใช้งานนะครับเอาไปขายก็ยังได้ราคานะครับเอาไปจัดไฟถ้าซื้อเงินสดแล้วไม่มีเงินอยากเดือดร้อนเงินต้องการใช้เงินท่านเปลี่ยนชื่อ1วันแล้วเอาเข้าไปเข้าเงินติดล้อยังได้แสนต้นๆอยู่นะรุ่นนี้ครับยังได้แสนต้นๆอยู่นะ แต่ท่านต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอคาดเข็มขัดสักครู่ ขอคาดเข็มขัดกันนะครับ โอเคเราเดินทางกันต่อนะครับ อัตราการเร่งดีมากๆนะครับวันนี้อัตราการเร่งดีมากๆเดินทางใกล้เดินทางไกลหายห่วงครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับเป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านภาษีได้เป็นปี68นะครับคันนี้ หากท่านใดไม่สบายใจสามารถพาเพื่อนพาพี่พาช่างหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถมาตรวจสอบได้นะร้านเรายินดีให้ตรวจสอบได้เต็มที่ครับ รถช่วงล่างดีมากครับอัตราการเร่งดีมาก เบรกทีเดียวอยู่เลยนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะครับช่วงล่างไม่มีดังนะนิ่มๆเลย เผื่อเพื่อนๆ เผื่อมีเพื่อนๆ FC คนไหนถามนะครับ ว่าซื้อไปต้องทำอะไรบ้างครับ บ้านก็ไปโอนเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ดูแลเรื่องของเหลวครับ ดูแลเรื่องของเหลวครับ ดูแลเรื่องของเหลวอย่างเดียวเนาะ หลักๆก็ให้ช่างทั่วไปบ้านๆตรวจเช็คได้เลยนะครับรถ ดูแลง่ายเนาะ Toyota ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ